ไม่ตายทั้งหมดเลย
มันติดแน่นเลยเนี่ยไม่รู้จะทำไง
เจ็บแล้วด้วยเนี่ย
คนสวย นางเอกนางเอก ไหนเอาพุงก่อนเนี่ยพุงเปิดหมดเลย ไหนหันหน้าทางนี้หันหน้าทางนี้จะได้เช็ดได้เนี่ย เช็ดขี้ตา เนี่ยมีลูกขาด้วยเนี่ยโอ้โหคุกเข่าซะด้านแล้วเนี่ย
ต้องทาแล้วโน่แล้วแล้ว
นะ
เราจะได้ไม่ได้
เอาไหม เช็ดปากก่อนเช็ดปาก เช็ดหน้าเช็ดหน้า ขี้ตา วางไว้เอาคางวางไว้ เอาคางวางไว้เฉยดิ ปากเปิดเลยเนี่ยเร็วๆเช็ดปากก่อนเอาปากวางคนนี้เลย ยิ้มให้พี่แพรวหน่อย ยิ้มให้พี่แพรวหน่อย เดี๋ยวหลับนะ